สวัสดีค่ะเด็กๆ และเราก็มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนสุพรรณภูมิกันอีกแล้วค่ะ อ่า วันนี้ก็เป็นวันจันทร์สัปดาห์ใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็มาเรียนกันต่อดีกว่าค่ะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเรื่องอะไรให้เด็กๆนะ ถ้าเราพร้อมแล้ว นั่งหลังตรง พร้อมที่จะไปเรียนกับครูเบียร์หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ และวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ นั่นก็คือทบทวนการลบด้วยศูนย์ค่ะ โดยจุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือนักเรียนสามารถหาผลลบของประโยคสัญลักษณ์การลบที่มีตัวลบเป็นศูนย์ได้ค่ะ
มาทบทวนการลบด้วยศูนย์กันดีกว่าค่ะ อ่ะ เราจะมาหาคำตอบในวงกลมสีเขียวนะคะ เรามาดูกันเลย แปดลบศูนย์จะเท่ากับ แปดค่ะ สี่ ลบอะไรเอ่ย จะเท่ากับสี่เท่าเดิม นั่นก็คือ ลบด้วยศูนย์นั่นเอง สามลบศูนย์ก็จะเท่ากับ อ่า เด็กๆสังเกตก็จะเท่ากับตัวมันเองเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือสาม อะไรเอ่ย ลบศูนย์แล้วจะเท่ากับสอง ก็คือสองนั่นเองค่ะ หนึ่งลบศูนย์ก็ตอบ หนึ่งได้เลย อะไรเอ่ย ลบศูนย์จะเท่ากับเจ็ด ก็เจ็ดนั่นเองค่ะ อ่า ข้อต่อไป สิบลบศูนย์ก็จะเท่ากับสิบ และข้อสุดท้าย เก้า ลบอะไรจะเท่ากับเก้าเท่าเดิม นั่นก็คือ ศูนย์นั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องการลบด้วยศูนย์นั่นก็คือ จำนวนใดลบด้วยศูนย์จะได้ผลลบเท่ากับจำนวนนั้นค่ะ อ่า เรามาดู สามลบศูนย์ก็จะเท่ากับ สาม เก้าลบศูนย์ก็จะเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ
ทบทวนกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้ แบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ การลบด้วยศูนย์ คำชี้แจงขอให้เด็กๆเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ เด็กๆก็เติมตัวเลขลงในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ วันนี้ครูเบสก็มีเวลาให้หนึ่งนาที แล้วเดี๋ยวครูเบสจะกลับมาเฉลยเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ดูดีๆนะคะ การลบด้วยศูนย์จำนวนใดลบด้วยศูนย์ก็จะเท่ากับจำนวนนั้นเลยนะเด็กๆ ง่ายๆเลยค่ะเรื่องนี้ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
มาดูแบบฝึกหัดหน้าสิบสี่กันดีกว่าค่ะ มาเฉลยพร้อมกับครูเบียร์เลยนะคะ อ่ะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งค่ะ เจ็ดลบศูนย์ เด็กๆก็ตอบ เจ็ด ได้เลย เพราะว่าจำนวนใดลบกับศูนย์ ผลลบจะเท่ากับจำนวนนั้นเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อข้อต่อไป ข้อที่สอง หนึ่งลบศูนย์ ก็ตอบ หนึ่ง เก่งมากค่ะ ข้อที่สามแล้วนะคะ สี่ลบศูนย์ เด็กๆตอบ สี่ เก่งมากค่ะ ข้อที่สี่ หกลบศูนย์ ตอบ หก ได้เลย ข้อที่ห้า สองลบศูนย์ เราจึงตอบ สอง ข้อที่หก สามลบศูนย์ ก็ตอบตัวมันเองก็คือ สาม นั่นเอง ข้อที่เจ็ด ห้าลบศูนย์ ก็ตอบ ห้า ได้เลย ข้อที่แปด เก้าลบศูนย์ ตอบ เก้า ค่ะ ข้อที่เก้า สิบลบศูนย์ ตอบ สิบ และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ แปดลบศูนย์ เด็กๆก็ตอบ แปด ได้เลย เรื่องนี้ง่ายใช่ไหมคะ จำนวนใดลบกับศูนย์ ผลลบก็จะเท่ากับจำนวนนั้นเลย ง่ายๆเลยค่ะ
อ่า ต่อมานะคะ ก็จะทำแบบฝึกหัดหน้า สิบห้า ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า สิบห้า เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนใช่ไหมคะ เด็กๆก็เลือกตัวเลขในแอปเปิ้ล มะม่วงหรือเลมอน เติมลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ อ่า ถ้าใครเลือกตัวเลขจากแอปเปิ้ล มะม่วงหรือเลมอน เราก็ระบายสีอันนั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราเลือกในแอปเปิลก็ระบายสีแอปเปิล แล้วก็เอาตัวเลขในแอปเปิลมาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยม เพื่อง่ายกับตัวเราเองใช่ไหมคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูเบสจะกลับมาเฉลยนะคะ
อ่าเด็กๆครูไปกลับมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่สิบห้าแล้วนะคะ มาดูข้อแรก สองลบอะไรจะเท่ากับสอง เด็กๆก็ตอบได้เลยนั่นก็คือเลือกจากรูปมะม่วงใช่ไหมคะ นั่นก็คือศูนย์ ต่อมาข้อที่สองเด็กๆเลือกจากรูปอะไรคะ อืมอะไรเอ่ยลบศูนย์แล้วจะเท่ากับหก เลือกในแอปเปิลนั่นเองนั่นก็คือเลขหก ต่อมาข้อที่สามเด็กๆเลือก จาก เลมอนเก่งมากค่ะ คือตอบสี่นั่นเอง ข้อที่สี่ก็จะตอบ ศูนย์นั่นเอง เด็กๆก็เลือกจากมะม่วงใช่ไหมคะ ข้อที่ห้า ห้าลบศูนย์ก็ตอบ ห้านั่นเอง ข้อที่หก อืม เลขอะไรนะ ลบศูนย์จะเท่ากับสี่เนี่ย เลขจากเลมอนนั่นคือสี่นั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด สิบลบศูนย์ก็เท่ากับ สิบเลย เราคิดกันไปแล้ว ข้อที่แปด เก้าลบอะไรเอ่ยเท่ากับเก้า คำตอบก็คือ ศูนย์นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกแปดข้อเลย ยอดเยี่ยมค่ะเด็กๆ
และวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำหน้าสุดท้ายนั่นก็คือ แบบฝึกหัดหน้า สิบหก ค่ะ ซึ่งทำเหมือนแบบฝึกหัดหน้า สิบห้า เลย นั่นก็คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ เด็กๆก็เลือกตัวเลขเหมือนเดิม ระบายสีเหมือนเดิมเลย แล้วก็นำตัวเลขที่เราเลือกมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ดูดีๆนะคะ ก่อนที่จะเลือกมาเติม แล้วเดี๋ยวครูเบสจะกลับมาเฉลยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ
อ่าและกลับมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าสิบหกแล้วนะคะ นั่นก็คือ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆก็ตอบ แปด นั่นเองค่ะ แปดลบศูนย์ก็จะเท่ากับแปดค่ะ ข้อที่สอง หกลบศูนย์ เด็กๆก็ตอบ หกค่ะ ข้อที่สาม เก้าลบอะไรเอ่ยเท่ากับเก้า คำตอบน่าจะเลือกจากอะไร ต้องเลือกจากแอปเปิลนั่นก็คือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ห้าลบศูนย์ ตอบห้าได้เลย ข้อที่ห้า สี่ลบศูนย์ก็จะเท่ากับสี่ค่ะ ข้อที่หก เจ็ดลบศูนย์จะเท่ากับ เจ็ด และข้อที่เจ็ด สามลบศูนย์ ก็เท่ากับสามนั่นเอง ข้อที่แปด ข้อสุดท้าย คำตอบก็คือ แปดลบศูนย์เท่ากับแปดค่ะ วันนี้ครูเบก็เฉลยแบบฝึกหัดจนครบแล้วนะคะ ไว้เจอกับครูเบใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ